สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย วันนี้วันพุธที่ 6 กรกฎาคม 2554 ค่ะ พบกับดิฉัน ปัทมาพรหานชันชัยค่ะ
ผมณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับ
เด็กมีความจำเป็นเพียงใดที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพราะการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับเด็กเล็กที่มีอายุตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีเป็นต้นไป อาจช่วยลดการเกิดโรคหูชั้นกลางอักเสบและโรคปอดอักเสบที่มีสาเหตุจากไข้หวัดใหญ่ได้ การให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่แก่เด็กตั้งแต่อายุ 6 เดือนถึง 2 ปี ต้องได้รับวัคซีน 2 เข็ม แต่เนื่องจากวัคซีนในปี 2553 และ 2554 เป็นชนิดเดียวกัน เด็กที่เคยได้รับวัคซีนมาแล้ว 1 เข็ม ในปี 2553 ให้ฉีดต่ออีก 1 เข็ม ในปี 2554 สำหรับเด็กที่ไม่เคยได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่มีส่วนประกอบของเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ 2009 ต้องให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล 2 ครั้ง ห่างกัน 1 เดือน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 7 กลุ่มเสี่ยงฉีดวัคซีนฟรี 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป รับบริการฟรีที่โรงพยาบาลรัฐบาลทั่วประเทศ